สวัสดีค่ะนักเรียนป.6 ทุกคนนะคะ มาเรียนวิชาภาษาไทย กันต่อนะคะ วันนี้ เรายังอยู่ในเรื่องของคำราชาศัพท์ ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ นะคะ วันนี้เรียนในเรื่องของคำกริยาราชาศัพท์ นะคะ หลังจากคาบที่ผ่านมานะคะ น้องได้เรียนในเรื่องของคำนาม ราชาศัพท์ไปแล้วนะคะ ในหนังสือหลักภาษาหน้า 87 นะคะ จะเห็นคำกริยาราชาศัพท์ นะคะ คาบที่ผ่านมาเรียนในเรื่องของคำนามราชาศัพท์ แล้วก็ทำงาน ทำแบบหัดส่งแล้วนะคะ เรามาดูก่อน คำกริยาราชาศัพท์คำกริยาก็คือการกระทำทั้งหลายที่เราเรียนมาแล้วในชนิดของคำใช่ไหมลูก ทีนี้การใช้ทรง นะคะนำหน้าคำนามสามัญเพื่อให้เป็นคำกริยาราชาศัพท์ใช้อย่างไรลูกเช่นคำว่า เล่นดนตรี เมื่อใช้ทรงดนตรีเมื่อนำทรงมาวางไว้ข้างหน้าเห็นไหมลูก ทรงดนตรีก็คือเล่นดนตรีทรงกำลังทำอะไร ที่จริงเล่นดนตรีพอใช้เป็นกริยาราชาศัพท์ทรงดนตรี เห็นไหมคะกริยาการกระทำ ขี่ม้า ทรงม้า ใช้ทรงนะคะอย่าลืม ควงธรรมก็คือทรงธรรม ใช้ทรงนำหน้าเป็นเพื่อให้เป็นคำกริยาราชาศัพท์นะคะกลายเป็นกริยาเลยนะคะกริยาราชาศัพท์ที่เรียนวันนี้ นะคะ คำสามัญก็คือดนตรีสามัญ นะคะ ม้าก็คือคำสามัญธรรมดา ควงธรรมเนี่ย สามัญธรรมดาเลย เมื่อใส่ทรงเข้าไป นะคะ ทรงดนตรีทรงม้าทรงธรรม เห็นไหมคะจะกลายเป็นคำกริยาราชาศัพท์ นะคะนี่ที่เราได้เรียนในคาบนี้ เรามาดูต่อค่ะดูต่อไป ใช้ทรงคำนามราชาศัพท์ เป็นคำนามราชาศัพท์นะคะคำนามก็เรียนมาแล้วคำนามเรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของเรียกชื่อทั่วไปเนี่ยคำนาม เพื่อทำให้เป็นคำกริยาราชาศัพท์ นะคะเอาคำนามเนี่ยเช่นคำนามคำว่าอะไรลูกคำว่าฝัน เห็นไหมพอมาเป็นคำกริยาราชาศัพท์คำว่าฝันเนี่ย ทรงพระสุบินเพราะฉะนั้น สุบินแปลว่าฝันนะคะทรงพระสุบิน ใช้กับพระมหากษัตริย์นะคะทรงพระสุบินเป็นคำราชาศัพท์ เขียนหรือเรียนหนังสือเนี่ย พระอักษรใช่ไหมลูกแล้วเราก็ใส่ไปว่าทรงพระอักษรจะกลายเป็นกริยาทันทีนะคะกริยาราชาศัพท์ ป่วย ป่วยพระประชวรป่วยนะคะใส่ทรงเข้าไปทรงพระประชวร กำลังทำอะไรป่วยอยู่นะคะทรงพระประชวรอยู่ นะคะนี่คือคำนามนะคะพอเราใช้ทรงนำหน้าของคำนามราชาศัพท์นะคะจะกลายเป็น กริยาราชาศัพท์ คำนามที่น้องเรียนมาแล้วนะคะคำนามราชาศัพท์คาบที่ผ่านมา ให้เห็นภาพชัดเจนนะคะ ต่อเลยค่ะ ใช้ทรงคำกริยาสามัญ เพื่อให้เป็นกริยาราชาศัพท์ทีนี้เป็นคำสามัญแล้วเห็นไหมคะมีคำสามัญคำว่าถือขอบใจกราบนี่เป็นคำสามัญเลยยังไม่เป็นคำราชาศัพท์ ใส่ทรงนำหน้านะคะใส่ทรงนำหน้าเนี่ยเห็นไหมคะเขียนเข้าไปเลยทรงถือ เราใส่ว่าทรงถือก็เป็นคำกริยาราชาศัพท์นะคะทรงถือทรงขอบใจทรงกราบ กราบพระรัตนตรัยนะคะทรงกราบ เห็นไหมคะเราใส่คำว่าทรงจะกลายเป็น คำกริยาราชาศัพท์ นะคะนี่คือการใช้ ที่ถูกต้องนะคะ มาดูหลายๆแบบ เอามาฝากกันหลายๆแบบเลย คำที่เป็นกริยาราชาศัพท์อยู่แล้วไม่ใช้ทรงนะคะจำไว้เลยครูเคยสอนแล้วตั้งแต่ป.5 มาแล้วว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นกริยาราชาศัพท์อยู่แล้วเราไม่ใส่ทรงซ้ำนะคะไม่ใช้ซ้ำแล้ว เช่นดูตรงไหน เช่นพูดกำลังทำอะไรกำลังพูดแต่ คำราชาศัพท์คำว่าพูดคือตรัสนะคะตรัสเราก็ ไม่ทรงตรัสไม่ได้ตรัสก็คือตรัสเลยตรัสว่าอะไรคำว่าโกรธ ก็ใช้กริ้วเลยไม่มีทรงนะคะเสด็จแปลว่าไปประสูติเกิด เสวยกินโปรดโปรดชอบแบบนี้ทอดพระเนตรไม่ใช่ทรงทอดพระเนตรทอดพระเนตรเฉยๆนะคะเพราะเป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วสวรรคตสิ้นพระชน บรรทมแปลว่านอนพระราชทานแปลว่าให้ประทับอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคำเหล่านี้เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วเราไม่ใช้ทรงนำหน้านะคะไม่ใส่ไปไม่เขียนไปไม่เขียนว่าทรงตรัสทรงกริ้วไม่ใช่นะคะทรงเสด็จแบบนี้ไม่ได้ นะคะนี้เป็นคำกริยาราชาศัพท์อยู่แล้วไม่ใช้ทรง ถ้าเราใส่ทรงไปผิดนะคะทรงบรรทมทรงพระบรรทมทรงพระราชทานไม่ได้นะคะไม่ใส่เลย เพราะเป็นคำกริยาราชาศัพท์แล้ว นะคะจำไว้เลยตรงนี้ง่ายๆให้น้องรู้จักจำ คำกริยาราชาศัพท์ นะคะที่เป็นคำราชาศัพท์กริยาอยู่แล้วเราไม่ต้องใช้ทรงนำหน้านะคะไม่เขียนทรงไม่ใช้ทรง จำไว้นะคะ อ้าวทีนี้มาดูต่อดูซิที่เรียนมาแล้วเมื่อกี้ ทรงคำสามัญเห็นไหมคะ อยู่หน้าคำสามัญหน้าคำนามราชาศัพท์แล้วก็กริยาสามัญเมื่อตะกี้ที่เรียนมาทั้งหมดนั่นแหละเอาลองดูซิข้อไหนถูกข้อไหนผิดถ้าเราใช้ทรง นะคะเอาดูทรงคำกริยาราชาศัพท์เอา ดูทำไมข้อนี้ถูก ทำไมถึงขีดถูก ทรงกริยา ทรงกีฬา ทรงกีฬาก็คือคำกริยาคำ กีฬานี้เป็นคำสามัญเพราะฉะนั้นใช้ทรงนำหน้าเพื่อเป็นกริยาราชาศัพท์ เข้าใจนะคะ กีฬาเป็นคำสามัญนะลูก กีฬาเล่นกีฬาทั้งหลายนี่แหละเป็นคำสามัญเพราะฉะนั้นใช้ทรงนำหน้าถูกต้องนะคะ มาดู ทรงโปรด ทำไมถึงผิดคะเพราะอะไรคะเรียนมาตะกี้หยกๆเลยเพราะว่าคำว่าโปรดคือเป็นคำอะไรแล้วลูกเป็นคำกริยาราชาศัพท์แล้วเห็นไหมคะโปรดแปลว่าชอบมาตะกี้ นะคะใส่ทรงแล้วผิดเลยไม่ได้นะคะ นี่คือวิธีใช้ คำกริยาราชาศัพท์ นะคะต่อไปทำไมข้อนี้ถึงถูก ทรงทราบ เพราะคำว่าทราบอะไร น้องป.6 เพราะคำว่าทราบเป็น คำสามัญนะคะ ใช้ทรงได้นำหน้าได้เลยค่ะ ต่อไปคำว่า ทรงพระราชทานเมื่อตะกี้ผ่านมาหยกๆเลยทำไมถึงผิดลูกเพราะว่าคำว่าพระราชทานคือคำ กริยาอะไรลูกราชาศัพท์อยู่แล้วเป็นคำราชาศัพท์แล้วไม่ใช้ทรงนะคะ คำกริยาราชาศัพท์สังเกตดูค่ะถ้าเป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วเราไม่ใช้ทรงนำหน้าเห็นไหมคะคำว่าโปรดคำว่าพระราชทาน แต่คำว่ากีฬาคำว่าทราบเนี่ยเป็นคำสามัญใช้ทรงได้นำหน้าได้ นะคะให้เป็นกริยาราชาศัพท์ แตกต่างกันตรงนั้นนะคะ อีกครั้งนะคะ อีกครั้งนะคะเดี๋ยวน้องป.6 สับสน ถ้าเป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วไม่ใช้ทรง นะคะเราใช้ทรงได้เมื่อคำนั้นเป็นคำสามัญ นะคะเช่นคำว่า กีฬาทรงกีฬาก็คือเล่นกีฬานะคะ หรือว่าทรงทราบ นะคะเป็นทราบเป็นคำสามัญทรงทราบทราบเรื่องแล้วนะคะ ได้ไหมคะ เนี่ยทรงพระราชทานเนี่ยเห็นไหมคะใส่ทรงเข้าไป คำว่าพระราชทานเป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้ว นะคะ ไม่ต้องใส่ทรง นะคะนี่คือการใช้กริยาราชาศัพท์นะคะมาดูสองคำนี้นิดหนึ่งเอามาฝากกันนะคะ คำว่าทูลเกล้า ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายอะไรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายอะไรเห็นไหมคะนี่เราเรียนมาแล้วแหละ ใช้เครื่องหมายพยานน้อยเราเรียนมาแล้ว มาดูสองคำนี้ทูลเกล้าถวาย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายคำว่าทูลเกล้าใช้กับ ถวายอะไรลูกของที่ยกได้ เบาๆของเบาๆนะคะใช้ทูลเกล้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมเนี่ยบนหัวเนี่ยใช้ทูลเกล้ายกได้เช่นดอกไม้พวงมาลัยใช่ไหมคะแต่น้อมเกล้าน้อมเกล้าถวายถวายอะไรอะ ยกไม่ได้นะคะยกไม่รอดยกไม่ไหวที่ดินได้ไหมคะน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย ที่ดินหนึ่งแปลงอะไร ยกไม่ได้ หรือว่าของยกไม่ได้ของหนักๆของหนักๆเลย ใช้น้อมเกล้า อะไรก็ได้ที่ยกไม่ขึ้นยกไม่ไหวแล้วของหนักๆนะคะเพราะฉะนั้นสองคำนี้ต่างกันนะลูก ทูลเกล้า ถวายของที่ยกได้ น้อมเกล้าถวายของที่ยกไม่ได้ นะคะของหนักนั่นเอง จำไว้นะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างบางคำก็ได้ให้น้องอ่านเองตัวอย่างในหนังสือลูกเห็นไหมในหนังสือเลย คำราชาศัพท์ใช้คำสำหรับพระมหากษัตริย์และ พระบรม วงศานุวงศ์มีอะไรบ้างลูกคำสามัญเยอะแยะเลย ปู่ตาพระอัยกา ย่ายายพระอัยอิกาพระอัยกี น้องมีคำว่าพระด้วยนะคะลุงพระปิตุลาเห็นไหมคะ ป้าพระปิตุ ฉานะคะ พระมาตุฉา พระมาตุจัฉา เห็นไหมคะคำราชาศัพท์เนี่ย พยายามอ่านหน่อยนะคะ พี่สาวพี่ชายพระเชษฐาพระเชษฐพระคินีอันนี้น้องสามารถดูได้นะคะน้ำดื่มพระสุธารสเสื้อฉลองพระองค์อะไรอีก ช้อนส้อม ฉลองพระหัตถ์ ฉลองพระหัตถ์แล้วก็ช้อนส้อมไปอีกนะคะลองดู ตาพ่อแม่เยอะแยะเลยนะคะนี่ในหนังสือของน้องมีเยอะแยะนี่เอามาฝากให้ดู นะคะ ทีนี้หน้านี้ เรียกดูมีอะไรบ้างแก้มพระปรางเข่าพระชานุ แขนพระพาหาไอ้นี้แข้งพระชง มีคำว่าพระเข้ามาด้วยนะคะนี่คือน้องสามารถดูได้นะลูกในหนังสือ หน้าผากพระนารากนะคะคำนี้อ่านว่าพระนาราก เรือเหงื่อพระเสโท อะไรอีกลูก ไหนอีก เยอะแยะมากมายนะคะไปดูเองได้ ทน ฟันพระทุนเลือดพระโลหิตมีอะไรบ้างที่ไม่ได้นำมาไปดูเองได้นะคะ พระอนุพระนาภีท้อง เท้าพระบาทปากพระโอษฐ์ นะคะผิวหนังพระชวีไม่มีอะไรเลย เยอะแยะนะคะสามารถดูเองได้นะลูก หน้า88กับ89นะคะน้องๆป.6 ไปดูตัวอย่างเองได้นะคะ ค่อยๆศึกษานะคะค่อยๆศึกษาแล้วก็ค่อยสังเกตแล้วก็ทบทวนอยู่บ่อยๆและเราจะได้เข้าใจในเรื่องของคำราชาศัพท์ทั้งหลายนะลูก ทีนี้ดูงานนิดหนึ่งวันนี้ครูนำมาฝากแล้วก็ดูงาน ให้นักเรียนทำแบบงานหน้า83นะคะ83 83เขาบอกว่าเขียนคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์จากคำสามัญที่กำหนดเขากำหนดมาให้12คำลูก มีจดหมายมีขวัญมีขี่ม้าเรียนมาแล้วแหละนะคะเรียนมาหมดแล้ว มีกางเกงมีพูดเช่นคำว่าจดหมาย พระราชหัตถเลขาน้องก็ใส่ได้ไปเลยว่าพระราชหัตถเลขา สามารถไปดูได้ลูกสามารถไปดูได้หาคำราชาศัพท์ได้เลยในหนังสือนะคะคำว่าขวัญทรงพระสุบินเห็นไหมใส่คำนามมั่งคำกริยาบ้างดูให้ดีนะคะ ขี่ม้าเมื่อตะกี้ก็เรียนไปหยุกๆนะคะ การใส่คำว่าทรงคำว่าพระอะไรเนาะดูด้วยนะลูกเรียนไปเมื่อตะกี้หยุกๆเลยทำหน้า83นะคะเพราะว่าหน้า82น้องทำแล้วค่ะที่ผ่านมาเห็นแล้วส่งมาแล้วนะคะ อ้าวสู้ๆนะคะทุกคนน้องป.6 ใกล้สอบแล้วสนใจหน่อยนะคะ ขอขอบคุณสื่อการสอนจากบริษัทอักษรเอ็ดดูเคชั่นจำกัดมหาชน สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ